คอลัมน์คันปาก งานเข้าลุง ว่าโดยสภาผู้แทนราษฎร วันๆเกิดสารพัดเรื่องให้สสได้แก้ไขปัญหาเพื่อประเทศชาติและประชาชน แต่ล่าสุดสสด้วยกันเองก็มีดราม่าเพิ่มอีก เมื่อผู้แทนจากพรรคก้าวไกลเหลืออดกับพฤติกรรมของสสพรรคพลังประชารัฐบางคน ยึดห้องหลังบัลลังก์ในห้องประชุมใหญ่สภา ประชุมสภาเมื่อ 29 กุมภาพันธ์ ขณะกำลังถ่ายทอดสด ประชาชนดูได้ทั่วประเทศ ปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน ลุกขึ้นแฉกลางห้องประชุมสภา แล้วงานก็เข้าลุงป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เอิร์ธ ปกรณ์วุฒิบอกว่าพรรคพลังประชารัฐ กำลังยึดครองห้องหลังบัลลังก์โดยพลการ ซึ่งที่ผ่านมาได้ให้สัญญาจะย้ายออกภายใน1 สัปดาห์ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังคงยึดครองอยู่และไม่ยอมย้ายออก วันที่เข้าไปดูห้อง มีการเอาชั้นหนังสือเหล็กมากั้น เพื่อแบ่งครึ่งหนึ่งของห้อง น่าจะเป็นห้องส่วนตัวของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้เลย แถมยังเล่าต่ออีกว่าวันที่เข้าไปคุยกับพรรคพลังประชารัฐ เจอสสภาคภูมิบูลประมุขผู้แทนตาก บอกว่าไม่มีระเบียบว่าห้องหลังบัลลังก์คือห้องประสานงานวิปฝ่ายค้าน ซึ่งประธานปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภา ก็บอกว่าไม่มีระเบียบว่าห้องนั้นเป็นของพรรคพลังประชารัฐเช่นกัน แต่นายภาคภูมิยืนยันจะยึด อย่างไรก็ตามหลังไมค์กระจอกข่าวเจอท่านประธานวิปฝ่ายค้าน เลยเดินเข้าไปพูดคุย และขอให้ไปถ่ายรูปห้องเกิดเหตุให้หน่อย จะนำไปประกอบข่าว แต่แหม่น่าเสียดายไม่ได้รูปมา ปกรณ์วุฒิบอกว่าเข้าไม่ได้ เพราะมีคนเฝ้าอยู่หน้าห้อง ถ้าจะไปต้องไปพร้อมกับประธานหรือรองประธานพาเข้าไปเองไม่ได้ อย่างครั้งหลังสุดก็ไปพร้อมกับพิเชษฐ์ เชื้อเมืองผ่าน รองประธานสภาคนที่2ถึงเข้าไปได้ แหม่พรรคพลังประชารัฐนี่แน่นอนจริงๆ แต่เอ๊ะ สรุปหลังห้องบัลลังก์ลุงป้อมจะยึดไว้ใช้เอง หรือคนอื่นยืมชื่อไปแอบอ้างหนอ